ก็มาเปิดเนาะ
นมัสการครับหลวงพี่ครับผม
อ๋อสาธุสาธุ
มาตั้งแต่ตองวดเลยครับมื้อนี้
อืม
ในอันนี้ช่องไหนนี่ครับ
จะน่าเอา
มารุ่นหมูนี่
ทอดสดครับ ดงนาเพลินครับติดตามเลยนะครับเด้อช่อง
ดงนาเพลิน
ดงนาเพลินนี่สิครับ
ดงนาเพลิน
บ่มีดงนาเพลินพารวย
อันนี้ อืม
อาจารย์เอ้ยหลวงพี่ครับ แม่นความหลวงพี่อีหลีเลยครับ
นั่นละมันบ่ออกกันก่อน
หลวงพี่บอกว่าจังใดก็อย่าทิ่มเด้อเลขตัวเก่าที่ให้ไว้งวดวันที่หนึ่งธันวาคมว่าซั่น
มีเขียนไว้อยู่เนาะ
เจ็ดแปดห้าพะนะ
งานอยู่
มาพอกันบุกกระดา
นี่
ไปออกงวดก่อน
มาใช่ไหม
นะครับ แต่ว่าบางหนึ่งนี่ที่ให้ไว้อ่าแปดศูนย์เจ็ดนะครับบอมา
แปดศูนย์ เจ็ดแปดบ่มา
นะครับ
มันสิมางวดนี่ล่ะส่วนมากมันสิมักออกย้อนบ่ออกย้อนสอน อีเขี้ยวขว
เบิ่ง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 ตัวใหญ่กว่าหมู่ย่านหมู่ผลดังทั้งตัว
มันบ่สิมันมานอนนอนเฝ้านี่
นั่งบันไดมันย่านหมู่
นี่เห็นบ่นี่ผมให้ไปว่าก็ว่าอยู่จะลืมเด็กตัวเก่าเด้อที่ว่าป่าป่านะ
ครับฟันว่าปิ้งปลานั่นที่แปดหาสามกับเจ็ดแปดหานะเนาะ
เออ เขียน เนาะ
มาอีหลีแหมเจ็ดแปดหานี่ขึ้นมาทั้งบนทั้งล่างดิ
ครับ
ตาพระอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับที่มาเขามาตามโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ก็จำไว้ บัดนี้อ่า
แต่ว่ากาบ่ได้เอะใจนะครับบ่ได้เอะใจ
เอาหลายงวดแล้วดิ
น้ำกลนกับตัวเลขที่ให้ไว้ที่ตรงงวดก็ถือว่าหลุดไปเนาะครับตรงพี่เนาะ
เอานำ แม่นอย่าลืมตัวเก่าเด้อน้ำกลมันสิออกงวดสิมานี่เด้ครั้งเที่ยมันมาออกย้อน
ครับ
นี่ให้อันให้เรางวดนั้น
มันเป็นบ่อยบ่ครับที่มาออกน้ำกลนจั่งซี้ออกตามหลังจั่ง
ห้อยบอกบ่อยู่ดิครั้งเที่ยก็ตรงครั้งเที่ยก็บ่ออกกันคันบ่ออกวันที่1กับวันที่16คันบ่ออกวันที่16กับวันที่1นี่นะแบบนี้มันสิออก
ครับ
ผมสังสังเกตมาหลายเที่ยแล้ว
อืม
เขาเจ้าก็มาขอแนวทางผมก็บ่ผมก็ทักไปบอกเขาเจ้าอยู่ว่าอย่าลืมตัวเก่านำเด้อบ่เทียบว่าเขาเจ้าก็ซื้อก็เทือกๆเขาโอนมาให้ซื้อพอได้นี่ล่ะเติมน้ำมันนี่ล่ะดีอยู่อืมงวดเมื่อ
ครับ
โอ้ยคุณ
กี้
FC สายบุญ
ครับ FC สบุญเราโอนมาให้เรื่อยครับ
นะครับว่าถ้าเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็บ่ลืม
ครับ
ต่อบุญให้เจ้าของ
บุญต่อเอ่อต่อยอดบุญนำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนั่นได้บุญนำนั่นล่ะว่ามาฝันฝันกับเน้นๆนั่นล่ะฝันบ่โดนคือกันมื้อนั้นคือจังว่าแปบนั่นแบบว่าปิ้งปลานี่ล่ะนี่นะ
นะครับ ต่อยอดบุญ นะครับ หมายถึงงวดงวดสิมานี่บ่ครับวันที่30นี่บ่ครับ
ที่ ครับ เขียนบ่จบผมก็เลยตีเอาโลดแล้วแล้วผมสิอันความฝันเอา
เอาเอาหลวงพี่ลองเว้าสู่ฟังดูครับ
ฝัน
โอ้ยบ่ได้สมุดนำ
ฝันต่องวด
ครับ
เด้อหัว
เนาะครับเนาะ
ฝันวางวันที่หวยออกกันละที่16กันละวันที่
คืนวันหวยออก
ครับ ก่อนเขาเจ้าสิมาทอดกฐินดูฝันว่าอั่นต้องมีหยังเงินอยู่งานวัดเฮานี่ล่ะคนหลายบาดมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมาเอาอันเอาปลามาให้ปิ้งปลามาให้อะนะเอาอันหลวงพ่อทุเที่ยคือเอาเอาปลามามามาให้อันเป็นเหียว่าท่านมื้อมื้อบัดมื้อนี้งวดนี้คือเอามาให้คู่หนึงว่าท่าน
ครับ
ผมในความฝันผม มันมีเท่านี้กันพระอาจารย์เอาไปก่อนว่าท่านเดี๋ยวสิมาอีกดอกว่าท่าน ผมก็เลยบ่ผมก็เลยไปอั่นเสด็จว่าตื่นเอ้าเพิ่นคืออั่นมาทอดกฐินแล้วเพิ่นที่ที่มีอั่นผู้เฒ่ามานั่น
ใส่เขา
มาเต็มวัดว่าซั่น
ครับ
เพิ่นมาทอดกฐินวันนี้ก็ฝันก็ฝันวันที่16นั่นล่ะที่อั่นหลังอันเรื่องว่ากันล่ะเพิ่นมาทอดกฐินเมื่อวานนี่นะ
ครับ
จั่งใดต้องมาปิ้งสุเที่ยสุเที่ยอันหลวงพ่อคืออั่นเอามาเป็นเหียว่าซั่นบัดมื้อคือบัดมื้อนี้คือเอามาให้เป็นคู่หนึงว่าซั่นนั่นล่ะในความฝันผมปลาคู่หนึง
อัน
คือเที่ยคือเอามาเป็นหีบสิบ่
แม่แม่นล่ะเป็นเหียบที่ว่าผมอั่นสูลงกันน่ะ
ก็หานี่
เป็นเหียบคู่หนึงปลาคู่หนึงก็สองตัว อ๋อ
อ่า อันนี้ก็เป็นปลาปิ้งคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นปลาปิ้งคู่หนึงก็สองตัวอ่า
คู่หนึ่งนี่ปิ้งอยู่ในหีบเดียวหรือว่าสองหีบครับ
ในในในหีบเดียว
หีบเดียวมีสองตัว
สองตัวบาดทุกเทียมันเต็มนะ
ครับ
ทุกเทียมันหาเนาะ
แม่น
อย่างหนึงบาดนี้มันเคลื่อนเคลื่อนก้อนนี่เพิ่นเอามาให้คู่หนึง
ครับ
สองตัวล่ะคู่หนึงก็สองตัวในในหีบเดียว
ครับ
ผู้เฒ่าผู้คู่เก่านั่นล่ะอืม
เป็นปลาอีหยังเหรอ
ปลาอิหยังอะจ้าพระอาจารย์
ปลาปลาปลาขาวคือเก่า
ปลาขาว
เกียรติเด้ขาว
เออ
มีเกล็ด
จ้ะ
ปลาขาวคือเก่าล่ะบ่บ่นั่นมันบ่มีปลาหยังหรอกมีแต่ปลาขาว
หีบก็ห้าเจ็ด
ตีเอาโลด
ห้าเจ็ดสองอีกแล้วบ่
ห้าเจ็ดสอง
หือ
อืม
เนาะหีบก็ห้าปลาก็สอง
ปลาสองตัว
ปลาสองตัวเดิ
เดี๋ยว หีบนี่เป็นหีบไม้แม่นบ่อาจารย์
หีบ หีบไม้ล่ะทำนี่ล่ะแบบนี้ <laughs> หีบแบบเฮาปิ้งไก่ปิ้งนี่ล่ะหีบหีบธรรมดาเฮานี่ล่ะ
คันหีบไม้เป็นสอง
โอ้หีบไม้
หีบไม้
หีบมันดัง
ทุกเทื่อเรามาให้เป็นเป็นคู่อะนะอันคู่หนึงก็มีห้าอันคือตรงกันล่ะ
ห้าสอง
ครับ
มื้อบัดนี้ก็เลยมาเรามาให้คู่เดียว
สิเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด
ครับ
ทุกเทื่ออันทุกเทื่อหลวงพ่อคือเอามาให้เป็นเป็นเป็นหีบใหญ่ๆบัดบัดนี้คือเอามาให้คู่หนึงว่าซั่นเดี๋ยวมันก็มาให้อีกว่าซั่น
เอา
อื
เอาไปนี่ก่อนว่าซั่นเอาคู่หนึงก่อนว่าซั่นก่อนวันที่นั่นล่ะหลังวันที่16นั่นล่ะพอดีเพิ่นมาทอดกฐินนั่นล่ะวัน
ม
ครับ สิตีจั่งใดน้อบาดนี้
เดี๋ยวผมผมก็บ่ได้เขียนไว้
หลวงพี่ตีไปครับ
ผมบ่ได้ตีไว้เด้อนี่ผมให้ตีเอาโลด
อื
ผมก็ว่า 72 82นั่นล่ะ
ม
น่ะ
เจ็ดสอง
7282 ติครับ
ปลาคู่หนึ่ง
เจ็ดสองแปดสองแปดแปด
ก็คันคันแม่นเอาเอาน้ำผมกับ อันผมก็เป็นเป็นเจ็ดก็ได้เป็นแปดก็ได้
ครับ
กับผู้เฒ่าอะ ผู้เฒ่าปิ้งมาให้คู่หนึ่ง
ผู้เฒ่าปิ้งมาให้พร้อม
เพิ่นบอกว่าสิเอามาให้อีกอยู่
ให้อีกอยู่แต่บ่รู้ว่ามื้อใด
ครับ
เดี๋ยวต้องมาเอานำมาเอาใหม่เด้อ
อืม
เพิ่นให้คู่หนึ่งก่อน
สิบ่เป็นเลขล่างซะบ่น้อ คันให้คู่หนึ่งนี่เนาะ
อืมก็ลองเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ว่าอั่นตีตีผมเป็นเป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้ปลาคู่หนึ่งมีสองตัวอืม
อาจารย์ก็เป็นสอง
เอาเอาตีง่ายๆโลดไปคือจังหลวงพี่เพิ่นตีไว้
ละ 72 82
ก็คือเจ็ดสองแปดสองนะครับเอาไม่ต้องคิดอย่างหลายครับปลาก็เป็นเจ็ดเป็นแปดสองตัวก็ตีน้ำสองโลดนะครับขั้นที่
เจ็ดสองแปดสอง
อืม
เอาเพิ่มอีกไม่หีบ
หีบก็หีบก็ห้า
ไม่หีบไม่หีบไม่นี่ มันเป็น
หีบไม้เด้อ
ตรงๆแล้วเขามาพาสีก
เป็นสอง
นะครับ มันสิเป็น
ก็คู่คือเก่า
แล้วแต่สิพิจารณาสิเป็นหนึ่งก็ได้
เออหนึ่งก็ได้
ถ้าสิเป็นหนึ่งก็ได้เด้เพราะมันเป็นยาวๆเด้
หีบเนาะ
นะครับสิเป็นแปดหนึ่งสองก็ได้สิเป็นหนึ่งสองเป็นแปดสองเป็นเจ็ดสองก็ได้หมดแล้วแต่ผู้สิพิจารณาเบิ่งเข้าไป
ผมก็ตีได้เท่านั้น ผมก็ตีให้เท่านั้นแหละแต่ว่า
ครับแต่ว่าถ้าตามที่หลวงพี่ เพิ่นตีให้คือเจ็ดสองกับแปดสองแค่สองหาง
เจ็ด เจ็ด แปดสอง ครับ
นะครับ
สองหางนี่แหละ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังบ่หมดเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอามาให้อีกอยู่
แม่นอยู่ในอยู่ในฝันเดี๋ยวสิบสิบสามเอ้ยวันที่สิบพู้นละยี่สิบกว่าๆพู้นละต้องสิ
นะครับ ครับ ยี่สิบกว่าๆนี่
ต้องสิอั่นเอาเลขพวกนี้เสี่ยงถ้าเที่ยมันเข้าต้องมาเอานำโค้งสุดท้ายอีก
ครับสามสิบ
ผมอยากมันมันออกตัวปล่อยงวดเมื่อกี้งวดที่แล้วนี่นะวันที่วันที่16มันเคยออกเนาะ
เจ็ดศูนย์แปด
708แหม <laughs> เห็นบ่งวดนั้นมันบ่ออกนำกุนน่ะ
มันออกน้ำกลนี่ทีครับ
ทั้งบนทั้งล่าง785
กา
ผมก็ย้ำอยู่เดะล่ะ
ล่อง ลองพิจารณาเลขตัวเก่านำเพื่อมันมาย้อนหลัง
ครับ
นะครับ เพื่อมานำกลนะครับเจ็ดศูนย์แปดที่ให้ไว้วันที่สิบหกมันจะมาออกน้ำกลคือจังเจ็ดแปดห้า
แม่นอยู่ อา
ที่ให้ไว้ตอนวันที่หนึ่งบอนะครับ
ลองเบิ่งครับ ผมก็ชอบเบิ่งหลายเที่ยอยู่คันมันบ่ออก มันก็ต้องออกย้อนสอนซุซุเที่ยวเดะคันบ่ย้อนก็ตรงตรงเลยเห็นคือจั่งงวดสะเก้าอะเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าอะสามตัวเลยแตกสามตัวเลย
ครับ
อืมงวดนั้นเนาะที่ว่ากับพระอาจารย์
อา ฝันก็ฝันก็บ่ยาวเนาะฝันฝันตุ๊ดปดได้เลยเนาะ
ฝันสั้น ๆ แต่ได้ใจความ
อืมสามตัวแล้ว
ตอนอยู่กุฏเก่าเนาะอาจารย์เนาะแม่นบ่อืม
โอ้อยู่นี่แล้ว
โอ้อยู่นี่เนาะเก้าศูนย์เก้า
งวดเก้าเก้าศูนย์อยู่นี่
เออแม่น
เขาเข้าสู่อยู่กุฏนี่ล่ะกุฏพญาลานี่แหล้วแต่อยู่กุฏเก่าก็หลายเที่ยแล้วเขา
ครับเก้าศูนย์อยู่นี่
สามตัวแตกเนาะ
ทำตัวแตก
เอาเอากับโชว์ตัวเลขให้ FC เพิ่นเบิ่งตัวบัดนี้
นี่ล่ะไว้อันนี้82 82คันบ่เพิ่มเติม
นั่นไงว่างนะว่างนี่ล่ะ
เอา
เป็นบ่ว่างนะ
อุ้ย
อืมเชี่ยวกลัวไป
หมาเตะกล่อง หมาตัวนั้นเตะกล่อง
อันนี้มัน
มันอยาก
เขียนไว้เลย
อืม
เขียนไว้เลยเขียนไว้จะเขียนไว้เขียน
มันอยากมาเสียคนนี้อั่นเชี่ยวกลัว
นะครับ
ก็อย่าลืมมันโดนมันมา
เลขสองสำคัญแล้วแหล้วงวดนี้
ฝันสั้นๆแต่มีความหมาย
ครับ นี่คือฝันตองวดของหลวงพี่นิรุตนะครับจังไรก็ลองไว้พิจารณาเบิ่งแต่ว่าฝากไว้คือเลขตัวเก่าคือเจ็ดศูนย์แปดนะครับ เป็นเลขตามตามต่อจากงวดที่แล้วครับ เพื่อมันมาน้ำกลนคือยังเจ็ดแปดห้านะครับเจ็ดแปดห้าก็มาออกทั้งหาเจ็ดมาออกทั้งแปดหาออกทั้งบนออกทั้งล่างนะครับเอาลองไปพิจารณาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางความฝันครับ
ชัดเจนเนาะ
อืมบ่แน่นะครับคันตามแล้วก็นี่เป๊ะโลด
หลวงพี่สิเสี่ยงมื้อใดครับบัดนี้
ก็ก็สิเสี่ยงคันว่ามื้อนี้ก็มื้ออื่นครับ เพราะว่าผมสิเสี่ยงมันมันเข้าดีอยู่
ครับเสี่ยง72กับ82เบิ่งเนาะครับเนาะ
ภูมิ 7282
อันนี้ที่ผมต่อ
ตอนข้างน้อยก็เข้าดีดี
เขียนไว้แล้วบ่เนี่ย
ข้างน้อยผมเขียนไว้แล้ว อันลาวพัดลาวฮอดลาวนะ
เลขล่าวนี่เป็นเลขฝันหรือเลขสูตรครับ
เลขผมผมทำวัดเลขธูป
อ๋อเลขลาว
เลขธูปอันเลขลาวพัฒนา
ครับ
มันห้อยห้าน้อยมันร่วมนะ
อ๋อ
นี่กาชาด
เอามื้อนี้ได้ตัวไหนครับ
มื้อนี้ผมได้แปดหกสาม
แปดหกสาม
นี่ครับ
สำหรับแนวทางลาวกับฮานอย
แนวทางห้าน้อยห้าน้อยครับ
แปดหกสาม
ก็แยกเอาท้องตัว
ครับ
ให้แปดหกสาม
หกสามโอ้คืออยู่
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ แปดหกสาม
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 หาใครกับเขามาได้ไง
ครับผม อ่ะ
อืม
เอาแล้วผู้สิรับก็มีแล้วทีมงานก็ได้
เราเรา
เอาแล้วก็รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณครับ
เรา สาธุครับสาธุสาธุสาธุ
โอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นมาเพิ่นใส่.